ถึงคิวของเจ้าตัวนี้แล้วครับผม Rokoko Smartglove ครับ สามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานของผู้ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับผมครั้งที่แล้วสอนการใช้งานชุด Rokoko Smartsuit Pro ทู ไปแล้ว วันนี้ถึงคิวของเจ้าตัวนี้แล้วครับผม Rokoko Smartglove ครับสำหรับการใช้งาน Rokoko Smartglove ตัวนี้นะครับผมมีการใช้งานและเชื่อมต่อไม่ต่างจาก Smartsuit Pro ทู สักเท่าไหร่นั่นเองครับผมโดยขั้นตอนแรกครับผมเราไปที่ New Project ได้เลยครับ เมื่อเราตั้งชื่อโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโปรแกรมจะพาเรามาที่หน้าต่างการทำงานครับจากนั้นการเชื่อมต่อเนี่ยให้เราเสียบสาย ยู เอส บี Type C เข้ากับ hub บริเวณหลังมือ และอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น ยู เอส บี Type A นะครับให้เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับเมื่อเสียบสายเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะปรากฏไฟสีฟ้าและสีเขียว เพื่อแสดงว่าพร้อมใช้งานนั่นเองครับ ให้นำเมาส์ไปคลิกที่บริเวณสัญลักษณ์รูปถุงมือนะครับที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ จะปรากฏหน้าต่างการเชื่อมต่อขึ้นมาอีกเช่นเคยนะครับ ให้เรากด Apply New Setting ครับ ขั้นตอนนี้ให้เราเลือก Wi-Fi ที่ต้องการใช้งานแบบเดียวกับที่ใช้กับชุด Rokoko ได้เลยครับ จากนั้นนะครับกด Apply Setting ครับ เมื่อเห็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับผมแสดงว่าเชื่อมต่อสำเร็จเรียบร้อยนะครับ หรือสังเกตได้จากสถานะสีเขียว สอง ดวงที่ปรากฏขึ้นบน hub จากนั้นนะครับถุงมือปรากฏขึ้นบนบริเวณพื้นที่การทำงานของเรานั่นเองครับ สามารถกดปุ่ม Calibrate เพื่อเป็นการ setup ถุงมือของเราใหม่อีกรอบนึงนั่นเองครับ โดยที่การใช้งานนี้นะครับผมสามารถใช้ร่วมกับตัว Smartsuit Pro ทู ของเราได้เช่นเดียวกันครับ